สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 10 พฤษภานะครับ มาดูการ หุ้นพื้นฐานหมดเลยนะ 7-8 ตัวนะครับหรือ 9 ตัวไม่แน่ใจมาดู PTT นะครับ อันขวาเป็น week นะฮะอันซ้ายเป็น day ดูนะครับเนี่ยจริงๆ มันทำท่าจะเบรกนะฮะ คือถามว่าสวยไหม day สวยมากแต่ใน week ก็ ไม่สวย week จริงๆอ่ะถ้าทะลุตรงนี้ไปมันถึงจะเป็นขาขึ้นนะ week 3375ประมาณ34นะครับแต่ day เนี่ยตรงเนี้ยทะลุตรงเนี้ยไปก็โอเคแล้ว นะครับ32เนี่ย ถามว่าวันนี้เป็นไงผมก็แบ่งขายตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าทะลุนะครับที่มีอยู่เนี่ยคุณไม่ต้องขายนะครับถ้ามันเบรกขึ้นไม่ได้เปิดกระโดด gap อะไรแล้วแต่ ดูนะครับ day ยังไปได้ต่อแต่ใน week มันไม่สวยไง มันมีอยู่หลายบางตัวนะครับอยากให้ดู MAKRO จะสวยกว่าพวกนี้เยอะใน week นะพูดถึง week นะครับ day อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ นะครับถ้า day จริงๆอ่ะ34อ่ะผมว่าอาจจะวิ่งไปถึงนะ เราไม่มี ถามว่าถ้าจะอย่างนี้ยังไงคุณก็รอสมมติคุณจะรับใช่ไหมครับตี trend line อย่างนี้มาเนี่ย หรือรับตรงนี้ก็ได้3 3 3 11อะไรเงี้ยมันอยู่ในกรอบนี้มานานนะครับดูเนี่ยว่าไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่34ก็จะเป็นแนวต้านใหญ่ของเขานะครับถ้าเป็นใน week ด้วย day ด้วยแต่ใน day เนี่ยแนวต้านเล็กๆตรงเนี้ยผมว่าถ้าทะลุนี้ไปก็จะมีแรงเหวี่ยงเยอะ นะครับ32เราไม่รู้นะครับมีคนบอกว่า ดูเหมือนเจ้าเขาจะเล่น ดูเหมือนนะครับ volume มันก็มาเห็นไหมกี่แท่งเนี่ย5แท่ง4แท่งติดแล้วนะมีอยู่วันนึง volume แดงนะครับคุณสังเกตดิ อยู่ดีก็ volume มาเนี่ย4ติดละแดง1เขียว3ใน week วันนี้วันพุธเองก็ถือว่าสวยนะใน week ดูดิครับไข่2วันยังมากกว่าที่เป็นผ่านมามีแท่งนี้เท่านั้นเองที่มีนา นะครับเอาดู120แล้วกัน ให้ดูนะครับคร่าวๆ120ก็ต้องสวยอยู่แล้วแหละครับแต่เพียงแต่ overbought มันก็ overbought นิดหน่อยแต่มันผมว่า ถ้า เนี่ย31 30.75ถ้าลงมาก็รับแต่ถ้าจะซื้อเพิ่มผมว่ารอมันกระโดดเข้าไปดีกว่าถ้ามันไม่เบรกเราไม่เล่นนะครับหรือ ถ้ามันเบรกไปคุณห้ามขายแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับเอามาดูกราฟ อ่ะ week สวยไหม ครับ week ก็โอเคอ่ะสวยกว่าทอครับเพราะมันอยู่ในกรอบบนแต่เพียงแต่ว่า เรา มันเหมือนจะหมดแรงนะเนี่ยดูดิมันเกิด divergence divergence กี่ครั้งครับอ้าว เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ถือว่า ก้ำกึ่งนะเกิด divergence ตรงนี้นะครับกุมภาตรงเนี้ย ปี2122นี่คือ week นะครับ ตรงนี้ก็เกิดอีกครั้งนะเนี่ยชัวร์ๆเกิดแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับ divergence convergence ไม่หมายความว่า divergence จะต้องลงนะ convergence ต้องขึ้นมันจะมีอะไรมา บ่งบอกว่ามันจะเป็นขาจบแนวโน้มขาลงชัดเจนก็ตรงนี้ครับ45 25ใน week ก็ค่อนข้างเยอะนะ7 บาท แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณดู EA เลยครับเวลาลงก็ลงแบบโอ้ ไม่รู้เละเทะแล้วขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียว เราก็ไม่รู้นะข้างในเขามีอะไรนะครับดู หรือเก็บของหรือจะเป็นของจริงว่าไม่ไหวแล้วนะ EA อยากให้ดูแล้วกัน ใน day เนี่ยสวยไหมขึ้นมาก็พักฐานธรรมดาไม่มีอะไรนะครับตรงนี้แนวต้านถ้ามีอยู่ผมว่าขามันนี้ดีกว่า GULF ชอบไหมผมก็ชอบนะครับแต่ผมว่า มีตัวไหนตัวอื่นน่าเล่นกว่า Advance ก็สวยนะแต่มันไม่ได้พูดถึง Advance นะครับ มันก็สวย CPALL อะไรอย่างเงี้ย นะครับลองดูแล้วกันแต่มันก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวแม่นะครับในพวกพลังงานทดแทนพลังงานอะไรแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย พลังงานลมอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนปตท.ก็เป็นตัวแม่ในด้านพลังงาน ฟอสซิลถ่านหินไม่ใช่ ใช้ไปจากธรรมชาติอะที่มันขุดมานั่นนะ เดี๋ยวให้ดู2 ชั่วโมงก็ได้ตัวนี้ระวังนะครับเหมือนจะย่อนะเหมือนจะหมดแรงแต่ไม่ต้องกลัวนะครับมันทรงมันยังโอเคอยู่ ตราบใดที่คุณตี trend line ก็ได้ใน week เนี่ยครับยังอีกยาวไกลนะประมาณ49 50ถึงจะหลุดแนวโน้ม2 ชั่วโมงก็ไม่ได้คงไม่สวยหรอก นี่ครับ2 ชั่วโมงพักฐานไม่มีอะไรนะครับถ้าไปได้51 25อะไรก็ได้ซื้อ แต่ถ้าผมว่ารอปตท.ดีกว่านะครับตัวแรกถ้ามันเบรกกระโดดผมก็น่าตามนะแต่ไม่ใช่กระโดดบาทนึงนะครับ4 ช่องนี่ไม่เอา ถ้ามันกระโดดสักช่อง2 ช่องเนี่ยผมว่าน่าตามนะยังมีรูมให้เล่นนะครับ เอามาดู CPALL สวยไหมครับอย่างเงี้ย ทั้ง CPALL สวยมากนะครับตั้งแต่เบรกตรงนี้แล้วนะครับเนี่ย63มีคุณยูมีอยู่โฮไปเลยนะวีก็สวยนะไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นไปถึง70ได้เลยนะครับในวี ดูแต่คุณดูปตท.นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับเวลาดูเราก็ดู time frame ใหญ่อย่างเงี้ย มันสวยไหมเนี่ยมีขาลงชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าลงแล้วขึ้นลงแล้วก็โดดเด้ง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 แต่เนี่ยมันเกิด bullish convergence หลายครั้งแล้ว นะครับเห็นไหมราคาลงแต่นี่ไม่ลง แต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะขึ้นนะครับ อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ รอดูเวลานะครับเนี่ยถ้า CPALL คุณมีอยู่เนี่ยโอ้ยถ้าตั้งแต่เบรกตรงนี้ไปคุณว่าผมปล่อยไปเถอะไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะถ้าไม่มีอะไรมันก็คงหรือ คุณตี trend line นี้ก็ได้นะครับถ้าเล่นแบบ day trade อันนี้ไม่ต้องดู120นะ120ก็สวยอยู่แล้วแหละเนี่ยนะครับหลุดนี่คุณก็ไปก่อนแล้วคุณก็ไปรอรับล่างๆนะครับ ถามว่า70ถึงไหมผมว่าเดลต้าเนี่ย68 6750 70ข้างบนนี้ก็รอดูอีกทีแล้วกัน สวยนะครับถ้า3ตัวที่ผ่านมาผมว่า CPALL สวยสุดนะ KBANK ไปไงแย่เหมือนปตท.นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันยัง ไม่ลงชัดเจนเหมือนปตท.ลงแล้วพยายามเป็นเด้งใน week นะพูดถึงใน week ก่อนนะ ถือมันไม่สวยนะแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุไปได้ก็สวย137ตรงเนี้ย ของ week ของ day ด้วยนะครับไม่รู้จะอีก3บาทนั่นเองแล้วมีแนวต้านเล็กๆพวกนี้อยู่ตรงนี้ข้างบนก็กรอบบนผมว่า เล่นได้ไหมก็ได้ แต่ผมว่า หุ้นมันไม่มีแรงเหวี่ยงอ่ะ ผมว่ายังไม่น่าสนใจจนกว่ามันจะอยู่ในกรอบบนนะครับ ไม่เล่นชอบ CPALL โอกาสที่ จะเสียมันน้อยกว่านะครับเพราะมันมีขาขึ้นเวลาลงมันก็ลงไม่เยอะนะครับ มาดู เมืองไทยเนี่ยมันก็เหมือนปตทนะครับปตทมันอยู่ในเฟสเนี่ย มันจะต้อง เบรกตรงนี้ไปได้ก่อนใน week นะ41.50 ถึงจะสวยมาก ตอนนี้ใน day ก็เริ่มใน week ก็เริ่มดูดีนะครับเนี่ย เกิดเห็นไหมเกิด divergence นะครับ convergence 2ครั้งแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็เกิดนะตรงจุดนี้นะครับอยากให้ดูชัดนะครับ เนี่ยจุดนี้ เกิดครั้งหนึ่ง ตรงนี้ครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย3ครั้งก็ขึ้นแล้วก็เร่งแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเด้งแรงนะอันนี้อาจจะเป็น technical rebound หรือเปล่าแต่ volume มันมาไง เนี่ยครับเบรกใส่42ได้สวยดูวันนี้นะครับ volume มหาศาล แต่ขึ้นมาตรงเนี้ย ผมว่ามัน เปิดกระโดด gap มัน overbought มากไปหน่อยนะระวังนะครับ ไม่แน่นะพวกนี้อาจจะทิ้งดิ่งก็ได้ไม่รู้ขึ้นด้วยผลประกอบการหรือเปล่าผมไม่รู้นะประกาศอย่าง แต่ข้างบนก็คือ42แนวต้านใหญ่ นะครับระวังนะคุณตี trend line อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยก็ประมาณแนวรับก็อยู่34 35ให้ดู2ชั่วโมงแล้วกัน สวยไหมก็สวย2ชั่วโมงโอ้ยเขาเขียนวอเยอะไปถ้าพรุ่งนี้นะถ้าเป็นงี้ผมแนะนำงี้ เปิดกระโดด gap ไม่เหมือนปตทนะปตทถ้า gap ไม่เยอะซื้ออันนี้เปิดกระโดด gap คุณขายไปก่อน ผมว่าคุณมาซื้อเนี่ย37เนี่ยสบายๆ3750เนี่ย นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องไล่ผมว่า ถ้าคนดูแบบแท่งเทียนอย่างเดียวเนี่ย โอ้มันสวยนะ อ้าว ไม่เป็นไรอ่ะโอเคมันกดไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่ามันน่าใช้ได้นะ แต่เพียงแต่ว่ามัน overbought ไปหน่อย ไม่ต้องรีบดูมาดู EA แล้วกัน ดูดิครับมันสวยไหมเนี่ย มันลงอย่างเดียวอะ แต่ลงเนี่ยข้อนี้นะครับมันจุดสังเกต มันไม่ได้ divergence convergence ไม่ได้เกิดนะจุด low ยกต่ำอย่างเงี้ยมันโห แสดงว่าเราก็ต้องรอต่อไปมันยังไม่มีสัญญาณเตือนนะครับว่าเอ้ยพอจะเก็บแต่ถ้าคุณยังไม่เคยซื้อผมว่ามันก็ไม่เสียหายอะไร นะครับ อยากจริงๆอยากได้สัก57 บาท 25อย่างเงี้ยแต่ถ้าคนไปซื้อข้างบนเนี่ยโหมาตีว่า100นึงแล้วกันตอนนี้คุณมีส่วนลด 32% นะครับ 30% จาก100มันก็เป็นอะไรที่น่ายั่วยวนใจแต่เพียงแต่ว่า ผมว่าไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้ถ้ามัน volume มันยังไม่มาเนี่ยดูดิ volume มันมีที่ไหนครับ แห้งอย่างกับก๋วยเตี๋ยวแห้งนะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันยังไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ ถ้าเราจะรอตรงนี้มันก็ เยอะไปนะ11 บาท ให้มันเบรกตรงนี้มันถึงจะสวยแต่จริงๆตรงนี้มันก็เล่นได้แหละครับถ้าคุณตีแบบ ก็เรียก trend line โง่ๆเนี่ยบางคนก็ตีอย่างเงี้ยตรงนี้โอเคละ มันเหมือนกับมันจะเอานะแต่มันยังไม่ได้บอกเราก็ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้รอเป็นผมถ้าคุณไม่มีเคยไม่มีเลยนะหรือคุณขายข้างบนเนี่ย100ซื้อไปเถอะส่วนหนึ่ง10 20% 10% แล้วคุณก็รอดูมันเอาอยัางไง นะครับแต่ที่บอกอยากจะได้757มาดู BAM ตัวนี้ลงมาเยอะถามไปเป็นไงมันก็เหมือนคล้ายๆ EA แต่ผมว่า BAM มันมีจุดที่จุดเชื่อมให้ได้เยอะใน week นะครับมันเกิด divergence ไหม เกิดนะครับ convergence ตรงนี้ ไม่ได้เกิดตรงนี้ถูกทำลายล้างมาแล้วเหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันในเขต oversold มากเกินไป แต่อย่างที่บอกนะครับเวลา หุ้นที่มันอยู่ในเขต oversold นานๆน่ะ มันเหมือนกับโดนตัดแข้งตัดขาเหมือนกับโอ้หมดแรงแล้วเหมือนโดนไม้ฟาดขาหักไปแล้วอ่ะคือมันจะวิ่งแรงๆมันต้องมี story แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยากนะเหมือนก็เป็นการหุ้นที่ขึ้นมาอยู่ในเขต overbought เยอะๆหลายๆครั้งเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีนะครับคุณรอย่อแล้วคุณซื้อ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้า มันเด้งขึ้นไปชน RSI 50เนี่ย ใน week ก็แล้วแต่คุณก็ต้องขายนะคุณจะเล่นก็ต่อเมื่อมันเบรกขึ้น50ขึ้นไปได้ นะครับดู day นะ day ก็ ใน day เนี่ยเกิดbullish convergence นะครับเกิดสัญญาณที่ดีนะ ราคาลงแต่ RSI ไม่ลงอย่างเงี้ยใน day แต่ใน week ไม่มีสัญญาณอะไร ถามว่าซื้อได้ไหมผมว่า นี่นะครับผมกรอบแถวๆเนี่ยนะครับช่วงไหนไม่รู้มัน ขายไปแล้วเราก็ไม่ได้มันมายุ่งอีกเลยนะ ถามพี่คนถามว่าขายได้ดีไหมก็ สูงสุดได้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้อะก็16มั้ง ไม่มีหรอกครับใครไปขายสูงสุดซื้อได้ต่ำสุดมันไม่ใช่คนแล้วครับเทพเจ้านะ ขอให้กำไรก็พอเถอะคุณจะขายตรงไหนนะครับไม่ขาดทุนก็ใช้ได้อะนะครับแต่หลุดตรงนี้มันไม่สวยไงที่ผ่านมานะครับ 15.8 เนี่ย ตัวนี้ก็ เหมือน EA แล้วกันถ้าใครไปขายข้างบนแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะผมแค่มองไว้เฉยๆเนี่ยถึงเอามาพูดเนี่ยตัวนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นหรอก volume มันเรียบๆเห็นไหม รออันนี้รอจังหวะเพราะว่ามันอาจจะมีอย่างนี้แล้วกันจะมีคนบอกว่า หุ้นลงมาเยอะแล้วมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ volume มานะวันนั้นนะ โดยไม่มีอะไรนะครับ แล้วเกิด big black อะเส้นแท่งแดงใหญ่ๆแล้ว volume peak และเกิด oversold พร้อมกันอย่างเงี้ยผมว่าจุดเนี้ย3จุด มันเป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับแต่ขณะเดียวกันเหมือนหุ้นที่ ขึ้นมาเยอะๆแล้วแล้วอยู่ดีๆก็จะด้าน volume มหาศาลแล้วขึ้นไปอีก 10% ภายในวันเดียวอะไรเงี้ย จุดนั้นน่ะจะมีคนคิดว่าโอ้ยเป็นข่าวดีแต่ผมไม่ใช่นะครับขึ้นมาเยอะแล้ว แล้ว volume ก็อยู่ดีวันนั้นก็มี volume นั่นนะเป็นไปได้ว่าผมจะขายนะครับหรือจะอีกวันรุ่งขึ้นก็ได้ แต่ว่ามันจะน่าจะจบรอบแล้วแหละเขาปล่อยของวันนั้น เรามาดูนะครับหลายๆตัวที่เคยบอกว่าอย่างเงี้ยวิธีอย่างเงี้ยมันใช้ได้นะครับ เพราะตรงเนี้ยมัน ถามว่ากล้ามันก็ถูกอ่ะแต่อะไรมาวัดแต่กราฟมันยังไม่ถูกไงอาจจะมีถูกกว่านี้ อาจจะมี9บาท10บาทก็ได้เอาดู MAKRO ตรงนี้ผมชอบนะครับดูนะดู week สวยนะ นี่ไงตอนนี้เพิ่มทุนตรงนี้ใช่ไหม43เนี่ยถ้า MAKRO เลย43ไปนะคุณโฮเลยนะครับถือไปเลยนานๆเป็นปีๆเลยนะครับอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ได้ ถามได้ week สวยไหมก็สวยก็ไม่มีอะไร ไม่ได้มีอะไรน่าเกลียดนะคุณก็เล่นดิชชึ่งไปนะครับ ซื้อ 2-3 บาทขายอะไรเงี้ย แล้วลงมาก็ซื้อใหม่ถ้าตี week มันอย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนหรอก อันนี้เชื่อมกันนะครับ บันทึกไปเลยก็ได้ ให้เชื่อมกันไป ครับวีคสวยนะแต่ก็ตอนนี้เล่นได้นะผมว่า แนวต้านอยู่ตรงนี้ก็พอสมควร 47.5 ตรงเนี้ย 450 แต่ถ้าคุณตี trend line นะครับ มันมีน่าสนใจไหมนี่ไง เพิ่งเมื่อวานนะครับวันนี้ เนี่ยมันเบรกไปแล้ว แต่ก็จะมีแนวต้านยิบย่อยอยู่นะครับ ถามว่าน่าสนใจน่าสนใจมากเพียงแต่ว่าถ้าคนเล่นกันมานานๆจะรู้นะครับว่ามันมีอะไรที่เนี่ย ใน2ชั่วโมงนะครับคุณรอย่อก็ได้รอที่ RSI 50 ก็ประมาณเนี้ย อาจจะ39 25 39 00 บาทหนึ่งประมาณจากตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าซื้อนะแต่ก็ต้องมี cut loss นะครับถ้ามันหลุดคุณเล่น200 120นาทีหลุดตรงเนี้ยมาถ้านี่ขึ้นมาก็ประมาณ38คุณก็ต้องขายนะประมาณบาทหนึ่งหลุด cut loss ไป โอเคแค่นี้แล้วกันโชคดีนะครับมัน ถามว่าเซ็ตสวยไหมมันก็สวยนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้สวยนะ ไม่ได้แย่มันก็สวยไหมไม่สวยนะครับคุณก็ดูหุ้นหลายๆตัวแล้วกันดูวีคดูอะไรไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ดูอย่าง GULF เนี่ยก็ยังไม่ได้งามเท่าไหร่เลยมันจะมีหุ้น เรียกอะไรนอกกระแส ที่คนกองทุนก็ไม่ค่อยเล่นอย่าง MAKRO ผมไม่แน่ใจนะกองทุนเขาเล่นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ free float มันแก้ได้อย่างนะ คงแก้ได้แล้วมั้งอันนี้ก็ไม่รู้ กองทุนเขาเล่นแต่พวก CPALL อะไรเงี้ย MAKRO ผมไม่แน่ใจ BJC เขาก็ไม่เล่นหรอก volume ไม่ได้เยอะอะไร ซื้อมันซื้อลำบากนะครับสำหรับเขานะ โอเคแค่นี้ในการโชคดีครับ